เออ
อืม
กินแล้ว
อืมอุ้ยหูยมีขยี้โอ้
สวัสดีครับพวกเราละเมอนะครับหายไปนานครับจับละเมอหิวของผมเองนะครับผมที่หายไปครับเพราะว่า
มึงไปไหนมา
ไปเรียนเพิ่มเติมมากับการทำอาหารระหว่างที่กูหายไปเนี่ยเจอเพื่อนกูด้วยเป็นเชฟมือหนึ่งอะเชฟมือหนึ่งที่ประเทศไทยนี่คือใครนะ
ไออะไรอะไอมาสเตอร์เชฟและจุมพลแหละ
ที่เขาดังๆนะเพราะถ้าถ้าเพื่อนกูไปนี่เขาตกงานเลยด้วย
เฮ้ยจริงเหรออย่างนี้ต้องเรียนเชิญแล้วป่ะ
ไอเชิญเลยดีกว่าเพราะพามาด้วยเจ๊ชุมพรเนี่ย เชฟเชฟ
นี่ number one เหรอ
แต่เมื่อวันเมื่อวัน
เก่งเก่งยิ่งกว่าเชฟจุมพลอีกเหรอ
เออนี่ชุดชุมพร
เฮ้ยนี่คือแบบเรียนเชิญเชฟขนาดนี้มานี่ต้องไม่ธรรมดาแล้ว
ไม่ธรรมดาครับผม
แล้วแต่งตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
ผ้าจีนนะผ้าจีน
โอ
เออ้
ย
ชอบดูหนังจีนชอบดูหนังจีน
ไอ้เหี้ยเออมีไลฟ์สไตล์ดีว่ะเชฟอะใช้ได้อยู่เนี่ย
อืม วันนี้ฮะเมนูของเราจะทำเมนู
รวมมิตรฟิตเต็มหม้อ
ฟิตเต็มหม้อวัตถุดิบของเราครับก็จะมีกุ้งปลาหมึกหมูสับไข่แล้วก็ผักผลไม้ต่างๆครับผม
ผลไม้ไหนผลไม้มึงวะเชฟ
นี่ไงผลไม้
อ๋อกินได้กินสดเลยแบบออร์แกนิกอะไรเงี้ยอืม
อืม อืมอืม หมดแล้วไอ้สัตว์เจ้าหมด นี่ก็มีข้าวสารเป็นเป็นหลักเมนูเนี้ยเดี๋ยวเราจะหุงข้าว
กูว่ามันไม่ได้เป็นแค่ข้าวอย่างเดียววะ
ทำไปแล้ว
ข้าวสารเสกเนี่ยเสกเนี่ยเสกเนี่ย
ฉันมาทำอะไรที่นี่
อื้อหือ
เราจะทำเมนูเดี๋ยวว่าเราจะหุงข้าวเว้ยทำกับข้าวในเวลาเดียวกันงงเลยดิกูก็งงเหมือนกัน
เออ อ้าวแล้วทำอะไรอ่ะ
ลองเดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่ามันจะเป็นรูปแบบยังไงครับผมเดี๋ยวเราจะทำพวกกุ้งปลาหมึกกันก่อนกันก่อนหั่น
อ๋อ
หั่นให้เป็นซอยเล็กๆกันก่อนเดี๋ยวมันกินยากครับผมเฮ้ยเชฟทำไงวะหั่นหั่นปลาหมึกให้ด้วยหน่อยนี่
ไม่ห่านพี่ต้องเอานี้ออกก่อน
เราไม่ต้องทำแล้วนึกมึงเหรอ
ดึงหัวอื้อแต่พี่ก็ทำนิ้วอย่างนี้
ดึก เออ
จิ้มเข้าไปปึ๊ด
ปกติมึงไม่เคยใช้นิ้วนี่หว่า
แค่อะไรอ่ะ
ใช่เลย
อันนี้ทำอะไรอะเชฟหนึ่ง
ดึงพลาสติกออก
พลาสติกอ๋อมันกินพลาสติกเข้าไปเหรอ
อ๋อ
ใช่พี่นี่แหละพลาสติกเขาทำจากอันนี้แหละเขาไปหลอมรวมกัน
ไอ้ อ๋อ หั่นเลยเหรอ
อ่ะหั่นเลยหั่นเลย
เราต้องผ่าไส้ไหมไอ้กูเป็นเชฟจริงไหมเนี่ยเชฟกูต้องถามเขาอะเอ๊ะ
นี่
เฮ้ยปกติมันต้องลอกหนังออกป่าวะ
ต้องพี่กินได้
มึงมึงเป็นเชฟจริงไหมเนี่ยฮะ
จริงดิเฮียกู
มึงลืมใช่ไหม
กูกูกูไปเรียนมา
ไปเรียนมานาน
เออไปเรียนมานานกูเลยลืมนี่ไงมันมันออกได้นี่
เออ อ๋อมันต้องลอกหนังออกก่อนมันถึงจะขาวนะที่เรากินประจำอะนะ
ใช่ ใช่อ่ะมึงกินอะไรวะ
กินปลาหมึกไง
นี่เราก็จะได้ปลาหมึกขาวๆแบบนี้ฮะดูดูดูทุกคนดู
อันนี้ถามก่อนเชฟคอนเซปต์เชฟครั้งนี้คือแบบเมนูสัตว์ใช่ไหมทั้งสัตว์บกสัตว์ทะเลสัตว์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
มี ใช่มันจะเราใช้พวกเนื้อต่างๆเนี่ยเอามาลงกันแล้วก็อารมณ์เหมือนทำไข่เจียวแต่ว่าเราจะไม่ทอดเราจะเทไปในหม้อหุงข้าวเลย
อ๋อ เป็นรวมมิตร
เป็นเออกูก็ไม่รู้
รวมมิตรฟิต
เต็มหม้อ
อ๋อ นี่คือคอนเซปต์ของเรานะในวันนี้โอเค
ใช่ใช่ครับผม เมนูนี้ต้องกินได้เว้ยเมื่อ อี พี ที่แล้วอ่ะที่แม่เอาต้นกล้วยมาทอดทอดกรอบอ่ะ
อันนั้นไม่ไหวนะมันกล้วยชุบแป้งทอดเหี้ย
เฮ้ยอร่อยแน่เลย
กูอยากให้เลิกทำช่องละเมอหิวเลยอ่ะ
ใจเย็นดิเฮีย
คือไม่คือเชฟแบบไปปรับปรุงมาแล้วใช่ไหมแบบคือ
เอาปรับปรับมาแล้วปรับมาแล้ว
คือไม่ไหวจริงๆอ่ะ อีพี
เออปรับมาแล้ว
ที่แล้วอ่ะ ถ้าไม่ดีอีกกูยกเลิกรายการมึงเลยนะ
เอ้ยใจเย็นนี่ครับเราก็ได้ชิ้นปลาหมึกมาเรียบร้อยแต่กูเสียดายหัวกุ้งหัวไม่ใช่หัวกุ้งหัวปลาหมึกเราต้องพิถีพิถันครับผมเราอาจจะแบบคุยมากไม่ได้ครับผมเล่น
ทำไม
เราเล่นมุกแบกกัน อ่ะกุ้งละกุ้งนี่ก็จะหั่นทั้งตัวดีไหมวะเอาเอาเอาหัวออกแม่งเลยอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเชฟ ทำไมมึงไม่ดึงเงี้ยเนี่ยมึง
เออ
เออพี่พี่
ดึงก็ออกแล้วเนี่ย
อ้าวไอ้เหี้ยเอ้ยไม่ไม่อยากให้มันพิถีพิถันไงให้มันแบบ
ทุกเมนูในการทำมันต้อ่งแบบพิถีพิถันเพื่อความอร่อย
ใช ใช่ ถูกต้องคน
เอางี้ดีกว่าถ้าใครพูดหลุดพูดคำหยาบโดนตบหนึ่งที
อืม ใช่คนเอกครับ
ว่าไงครับคุณก้องครับ
อุ้ยอันนี้คืออะไร
มัน
ฮะ
มัน
ไม่ใช่กุ้งเหรอ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวกูหลุดพูดคำหยาบอีก
เอ้า
เอา
ยัง
กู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 ไม่ได้ไม่ได้
ยัง อากู
ไม่ได้ไม่ได้ต้องแบบเราเชฟในตอนนี้เชฟนะ
ฉันขอโทษโอ้โหเหม็นหน้าเลยคาวหน้าเลยเนี่ย
เอานี้แหละพี่
เออคราวคราวนี้เนาะอืม
ใช่ ขอโทษครับ
ขำมุกไอเต้เนี่ย
ไอเต้ไอเต้เอามึงว่าไอ
ขำมุกน้องน้องเต้
น้องเต้เออ
คำว่าไอก็หยาบอ่ะพี่
เออ ตอนนี้เอาหมดอ่ะ
เอาเลย
เอามึงพูดเอาอ่ะมันไม่ดี ใจเย็นดีเนี่ยเห็นเดี๋ยวทุกคนมาดูตรงสันหลังมันด้วย
หรอ
คือเคยเห็นในในทีวีขี้ใช่ไหม
มันเป็นมันเป็นขี้ขี้ขี้กุ้ง
กุ้งเหรอ
เป็นท่อลำเลียงของเสีย
อ๋อ
อ๋อมัน
มันเหมือนท่อระบายน้ำเนี่ย
แล้วมันถ่ายถ่ายตรงไหนถ่ายแบบถ่ายอุจจาระ
ถ่ายตรงสันหลัง
นี่ถอดเลย
อ๋อเออเชฟชุมพร
ไงมีความรู้แล้ว ไม่ไม่เสีย
very good
กุ้งมันขี้ออกทางปากเขาใช่เหรอ
เออ
เชฟว่าไงเชฟ
ไปแล้ว
เอาละครับน้องๆตอนนี้เชฟก้องกำลังหั่นกุ้งให้เรารับประทานกันอย่างอร่อยอร่อยนะครับเราต้องพิถีพิถันนะทุกคน
ครับตอนนี้เราก็หั่นเนื้อกุ้งกับปลาหมึกเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวเราจะไปทำความสะอาดนะครับผมแล้วก็เรามาทำอย่างอื่น
อืม ล้างไปล้างก่อน
เออเอาไปล้างก่อนเอาไปล้างกัน
ให้มันแบบสุขอนามัย
ใช่
ระหว่างนี้เราทำอะไรได้ไหมเชฟ
เดี๋ยว
ระหว่างรอ
เราจะทำการเจียวไข่ครับพร้อมกับหมูสับพร้อมกันเลยแล้วก็เอาพวกเดี๋ยวเราปลาหมึกกุ้งนะครับมาเทรวมกันเราล้างมาเรียบร้อยสะอาดแน่นอนกินได้
อ๋อ อ่า อืมยังดำอยู่เลย
ไม่ใช่มันต้องมันต้องต้มก่อนหลังจากนี้ครับต้องหุงข้าวผมเพื่อให้หม้อข้าวมันเดือดเวลาเราเอาเนื้อลงไปมันได้สุกเลยมันจะได้ไม่คาวไง
ได้เลยเชฟ
เอาหม้อข้าวมาเลยครับนี่เฮ้ยแค่นี้ก็พอแล้วครับ
อ่า ทำไมเชฟ
อะไรนะชื่อเมนูอะไรนะ
รวมมิตรฟิตเต็มหม้อ
ที่เต็มหม้อเดี๋ยวเต็มหม้อเลยเอ็มหุงข้าวเป็นไหม
ผมเป็นดิเออเอาหมดเลยไหมเชฟ
โอเป็นดิโอเค เฮ้ยเอาหมดเลยหมดเลย
ได้เลยเชฟ
เออเทน้ำครับผม
ได้เลยถอย
อืม คือสูตรในการเทน้ำใช่ไหมครับคุณเอก
เย่เย่เย่การซาวข้าวมันต้องแบบให้แบบอรรถรสกับมันไง
อรรถรสกับมันเพื่อให้
ให้มันอร่อย
อร่อย
ใช่การที่แบบทำให้มันมีความสุข
พอเรามีความสุขปุ๊บข้าวก็จะ
อร่อยมาเชฟเดี๋ยวหุงข้าวให้
ข้าวเลย จัดไปนะครับ
เชฟทำต่อเลย
ช่วงที่หุงข้าวครับเราก็จะหั่นผักแล้วก็อะไรมักโคโรนีกับแครอทเนี่ย
บอกเคอรี่
แล้ว มักโคโรนีเป็นสำเนียงฝรั่งมาอยู่ต่างชาติมานาน
อ๋อไปต่างชาติมานานต่างชาติชาติไหนเนี่ย
ชาติหมา
<laughs> เราไปต่างประเทศมาแบบเรื่อง
ใช่
accent แบบอะไรมันยังติดอยู่ในลำคอไงเชฟ
ไอ้ นิดหน่อย
นิดนิดหน่อย
นิดหน่อย
กูว่ามึงไม่นิดนิดหน่อยแล้วเชฟ
พูด พูด
หายังหายังหายัง
มึงไม่ช่วยกูเลยไอ้ชุมพร เรามาหั่นมัคคลีกันนะครับเราจะหั่นยังไงทำพันถามเพื่อนกัน
ต่อ
เนี่ย
แย่
แย่
แย่แย่
มึงบอกว่าถึงมาแต่มันเห็นกระเด็น
เย้เจ๊เดี๋ยวอย่าอย่าอย่าปอกกันก็เปียกเจ๊กันเลยอ่ะ
สิบเป็นปะ
กะเลปัวกะเลปัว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 กะเลกี้้กะยาละจ๊ะโอ้ชุบบอล
โอ ก็เดิม จะปั้นมาได้จ้ะเอ้ย
ไอ้ รอกินเฮ้ยนี่ใครยังไม่ได้แนะนำ
เอ้ย
เฮ้ยเชฟกูว่าอยู่
ตัวเลย ยังยังไม่ได้แนะนำตัวเลย
ใครกูอยู่ไหน ถามทำไมวะ
บอกบอกคนดูก่อนคนนี้คนนี้เป็นเชฟจาก
เชฟอิจาอิสบาเฮสไอแลนด์
ไอไอแลนด์อ๋อไอแลนด์
นี่ก็จะไปเอ็กพาร์พาร์
มึง มึงพูดไทยเถอะไอ้เหี้ย
นี่เนี่ยผู้ช่วยมือซ้ายขวา
มือซ้าย
เอ้ย
ผู้ช่วยชุมพร
อ๋อ
เป็นเป็นเชฟ master chef
ผู้ช่วยชุมพร
ยังยังเดี๋ยวยังยังไม่แนะนำอันนี้เชฟชุมพร
ชุมพร
เออ
เป็นคู่แข่งกับเชฟชุมพล
อะไรวะ
เชฟชุมพลใช่
อ๋อชุมพรโอเค
ตั้งแต่เชฟมาอยู่แบบหลายรายการนี่เอาใหญ่เลยนะ
เอาทำการทำ
เอา
ทำกับข้าว
กับข้าว
ปล่อยให้ไหล
เอาเอาเอาเอ็กเอ็กสู้สู้เอ็กสู้สู้
เตรียมไว้จาคิดเอง
เนี่ย
อ๋อ โอ
โอ้ย
้ย
อ๋อนะครับผม
โอ้ย
เป็นอ๋อ
แล้วก็บ้วนใส่
โอ้ย
เขาเรียกว่าเป็นการซอยแบบรวดเร็ว
มันไม่ใช่ซอยพี่มันบด
อ๋อใส่หมูลงไปเลยนะเชฟอ๋อ
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็ใส่ไข่ไปเลย
อ๋อใส่ลงไปเลย
ใช่ใส่
อ่ะใส่ไข่ไปเลย
บอกไว้มือเดียว
เออได้ต่อไปมือเดียว
แล้วพวกนี้อ่ะโยนใส่ไปในนี้ได้
เฮ้ย
เฮ้ย
ปะ
เนี่ยตอนแรกก็ไม่เละมาก็เละอะ เละไปหมดแล้วอะ
ทำไมพ่อกลัววะ
ไอ้ยงทำให้มันเละใหม่วะกูลืมลวกกูลืมลวก
ลวกอะไรอะ
มันต้องมันต้องลวกปลาหมึกกับกุ้งก่อน
ลวกอะไรวะ ลวกเลย
อ้าวแล้วอย่างนี้เลยเป็นไรไหมเชฟ
ฮะ
ต้องลวกเหรอพี่ปรุงเลยแล้วก็ใส่หม้อแม่งเลยปรุงเลย
เฮ้ยยกมือทำไมยกมือ
วันนี้จะท้องเสียไหมเนี่ยเชฟ
เฮ้ยผู้ช่วยเยอะว่ะ
ไม่
เฮ้ยโอ้
โอ้ยบ้า
อย่าเยอะเนี่ย
ก็ก็บอกใส่เลยไงเกือบเลยแล้วเมื่อกี้
โอ้ใส่เลย
เกือบเลยแล้วเมื่อกี้
ทำเป็นมาการใส่เลย
เรากินกันจริงๆด้วยพี่
กูคิดว่าวิธีเนี้ยในการเอ่อนึ่งปลาหมึกกับกุ้งอ่ะมันน่าจะใช้ได้
เอาน้ำไหม
ใส่น้ำมา
เออ
เอาน้ำเพิ่ม
เจ้าเชฟ ยังไงเนี่ย
ไปใส่นะ
ใส่น้ำ
คิดได้เพิ่งคิดได้ทุกคนนะฮะนี่คือทีเด็ดของเราฮะผมใส่ไอ้นี่พร้อมลงกันแล้วกัน
เชฟใส่น้ำไหมเชฟ
เฮ้ย
ทำไมต้องมาทำตรงนี้ด้วยเชฟเนี่ย
มันไม่มี
มึงไม่มีที่จะทำเลยใช่ไหม
ที่แล้ว มันน่าจะกินได้แหละมั้ง
ยังไงยังไง ช่วยเทน้ำไหมเชฟเทน้ำไหม
ไอ้ดีดี
อ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้ยไฟช็อตไฟช็อต
อ๋ออ๋อลืมลืม
ไฟช็อต นี่แหละรวมมิตรฟิตเต็ม
ฟิต
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเราจะรอประมาณอีกสักสองวันนะเรามาดูกัน
โอ้นานไปป่ะเชฟมึงหุงข้าวหรือมึงหมักปลาเนี่ยเฮีย
ดูว่าจะหน้าตามออกมาเป็นยังไงครับ
เออรอดู
ช่วงเวลาที่เรารอครับดูพวกมัน
เฮ้ยเล่นอะไรกันวะ มึงเล่นอะไรกัน โอ้ย ใส่กันตากล้อง ระหว่างรออาหารนะ ระหว่างที่พวกมันรออาหารเนี่ยดูพวกมันเนี่ย
อันนี้คือช่วงเวลาที่เราอาหารที่จะสุกครับผมหากิจกรรมการสามัคคีในการเล่นกันครับผม จะบอกว่าทุกคนรักใครกันมากไม่ค่อยตีตบตีกันต่อยกันไม่ค่อยไม่ค่อยเดี๋ยว
กระทืบเลยดีกว่า ใจเย็นเชฟใจเย็น
ไม่ค่อยล้อเล่นกันหยอกกันหยอกกันหยอก
อ๋อแล้วเล่นแล้วเล่น อันนี้เลย
หยอกกัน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 รักกัน
อ๋ออ๋ออ๋อ
ครับผมตอนนี้ครับทุกอย่างพร้อมที่จะ กินแล้วหรือยังครับ
หิวแล้วเชฟก้องอยากกินแล้วเนี่ย
มาดูหน้าตาดีกว่าว่าหน้าตาของมันจะเป็นยังไงครับผมหนึ่งสองสามเต้นเต้นเต้
ไหน โอ
น เย้
้โห
นี่มันอะไรวะเนี่ย
นี่อะไรวะเนี่ย
รวมมิตรฟิตเต็มหม้อเว้ยนี่ครับผมอันนี้คือหน้าตาของมันครับแล้วก็จะมีผักอยู่ข้างหน้าครับผมแล้วก็มีหมูสับมีกุ้งมีปลาหมึกมีอะไรที่เราทำใส่กันไปนะครับผมหน้าตามันก็อารมณ์เหมือน ข้าวผัดกินข้าวต้มเปล่าวะโหดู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 
โอ้ยไหนไหนไหน
ดูดูดู
กุ้งเป็นกุ้งอ่ะ
เออปลาหมึกเป็นปลาหมึก
เออผักเป็นผักอ่ะ
นี่ โหนี่โอ้โห
โอ้โห อ้วก
ฮะ
อ้วกอะไรไหมเนี่ย
คนที่อยู่หอพักนะเว้ยคนที่ไม่ค่อยมีอุปกรณ์อะไรมีหม้อหุงข้าวเนี่ยก็ทำได้นะ
ครับผมหรือไม่ก็
เออแนะนำแนะนำ
แนะนำว่าอย่าทำ
เออจะทำเลยฮะ
แนะนำให้ทำได้มันทำได้เว้ย
ล้วงคออะฮะอารมณ์เดียวกันเลย
อ้วกเฮ้ยดูดูดูเชฟดูเชฟดูเชฟ
โอ้ยร้อน
กำลังอาหาร
โอ้
ร้อนร้อนร้อนเฮ้ย
ตบก่อนตบก่อนมันจะได้
ออกมาดีๆ
ดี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 ว่าข้าวล่วงละ ไม่จัดหัวกูล่วงแล้ว
เฮ้ยรอลุ้นรอลุ้น
เอาละ ตำ
ยูโอ้ย
เนี่ยดูน่ากินนะทุกคน
โอ้ย
น่ากินไหมมากิน
อ้วกปั้น
เหมือนข้าวผัดอเมริกา
ให้เกียรติเชฟก่อน
เชฟชุมพรแม่กูคอยสอนว่าถ้ามันร้อนนะนะ
เออว่าไงเชฟ ทำไมให้ทำอะไรเชฟ
ก็
เอาแล้วต้องอม
อ๋อ
เอกมันร้อนอ่ะช่วยเป่าหน่อย
กินกุ้งก่อนเออ
เรื่องกินกุ้ง กุ้งตัวเบ้อเร่อเลย
เออ
เอ อเป็นไงอ้าวร้อนอยู่เหรอ
เออกิน กินอย่างเงี้ยเออ
อ๋อแม่เป่าอ่ะ ครูจะบอกว่าไอ้ไผ่ไม่ชอบกินข้าวโพดเลย
อืมจริงเหรอ
มันอะมันอคติกับข้าวโพดมากเวลามันขี้ปุ๊บมันจะเห็นเขาไม่ข้าวโพดติดตูดมันเลยมันไม่ชอบ
เฮ้ยยังไม่ยังไม่ถามเชฟเลยเชฟ
เออเป็นไงบ้าง
เป็นไงรสชาติอร่อย
มึงบอก
อร่อย ลิ้นพองหมดแล้วเนี่ย
ไม่เป็นมุมพี่
มันมืดเหรอ
ใช่พี่
มาครับผม
อ่าน้องเยนน้องเยนน้อง
นี่ได้แล้วเนียนพี่เลือกมาแล้ว
มึงดูหน้าน้องเยนสิมึงดูหน้าหน้าวิแก่
มี มีความสุขอยากจะกิน
อ๋อมีความสุขแบบ happy
อืม
ครั้งแรกมันจะตกเครื่องบิน หูเริ่มไม่ได้ยินจมูกเริ่มไม่ได้กินยืนแข็งเป็นหิน
มามาเพื่อนอร่อยปะ
อ่า
อ้า วแม่
ไม่จบสักทีเป็นไงบ้าง
รสชาติเป็นยังไง
โอ้ยใช้ได้
เย็น
ใช้ได้นะ
อ่า
อุ้ยแก
เป็นไงเป็นไง
เป็นไงเป็นไงอ่ะอ่ะอ่ะ
ร้อนร้อน เฮ้ยไฮมึงไม่รอดหรอกมานี่ มึงมานี่ไม่ต้องเนียน
เอกไปแล้วเอาเอาข้าวโพดเน้น
เชิญน้องไผ่ก่อน
เดี๋ยวบอกว่าน้องรักคนนี้อ่ะฝากช่องไหนครับผม
อ่ะฝากช่องหน่อยช่องอะไร
ครับ ครับช่อง Amigo ครับผม
อามิโก้
อ่
ก็เข้าไปก
เสียง soft จังวะ
า
ดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมนี่
อ่า
กดกระดิ่งด้วยนะครับ
เออเดี๋ยวพี่เลือกให้ดีกว่าไผ่
ตีนดำมากเลยสัตว์ นี่มันต้อง
เออ
เออ
เหลืองๆดิวะมีสีมีสันหน่อย
เออ
นี่แหละ
คัดสัน
กิน
วิทำไมปากสั่นน่ะ
อร่อยมากครับ
อร่อยอร่อยกินทั้งหมดเลยไปถอดเดียมกรรมการถอดเดียมก่อน
อ๋อ ก็ เหรอเฮ้ยกูเป็นกรรมการเหรอ
เออ นั่นไงกรรมการ
เฮ้ยเฮ้ยกูว่ากูเลิกเป็นกรรมการมานานแล้ว
เฮ้ยมึงเคยเป็นกรรมการกูหลาย อี พี มากเลย
อี พี แรกๆเลยนะ
ใช่เพราะฉะนั้น
มึงก็เป็นกรรมการต่อไป
กูไม่เคยเห็นอาหารที่เป็นลักษณะนี้มาก่อนเลยในชีวิตกูเนี่ย
คือมันแปลกแล้วใหม่
เหี้ย โอ้โห
อ๋อนี่คือ
สำหรับกรรมการ
นี่คืออะไร
สำหรับกรรมการที่คัด ส่วนที่อร่อยที่สุดของเมนูนี้ไปแล้วครับ
กูดูจากลักษณะรูปทรงจานแล้วมันแปลกเกินที่กูจะเคยเห็นกูให้ความ
แตกต่าง
artist ไปสักสองบวกกับสภาพจานอีกสักห้า
โอ้โห
เป็นเจ็ด
โอ้เป็นเจ็ดครับผม
เจ็ดเต็มหนึ่งล้านครับผม เดี๋ยวกูขอชิมกุ้งก่อนกูเป็นคนชอบกินกุ้ง
เออ
อ่ะกินจุ้ง
เอามึงไม่กินปลาแล้วเหรอเนี่ย
เอ้ยก็กินกุ้งเนี่ย
ผัดกันนะแล้วกุ้งกับแล้วปลา
แล้วก็กินอยู่ปลาก็กินอยู่
อ่ะแล้วกุ้งอยู่ห้องไหน
ไม่ใช่ไม่ถึงกูกินกุ้งเนี่ยกุ้งที่เป็นตัวเนี่ย
โอเค
เดี๋ยวลองชิมก่อนลองชิม
กุ้งกับปลาแล้วอันไหนอร่อยกว่า
ขอไม่เอาความเห็นแล้วกัน ตอนนี้เออยังไม่ได้ยังไม่รู้รสชาติ
กินได้ เออ
ขอชิมเพิ่ม
อือหืออุ้ยหุยมีขยี้เวลาเคี้ยวนะเอ้ยเคี้ยวข้าวน้ำออกจากข้าวข้าว
อืม
น้ำออกเลย
รสชาติเฮียอะไรของมึงเชฟไอ้เฮียโคตรจืดเลยเชฟยังไม่ได้กินเลยมึงมึงเป็นเชฟมึงไม่ชิมอาหารหรออ่าเทียนนี้กันเอาเทียนนี้กัน
เชฟมึงยังไม่กินคนเดียว
เดี๋ยวน้องทำความสะอาดกันเยอะ
ไอ้เหี้ยเราโดนขโมยแดกแล้ว มาเชฟมึงมากินเร็วให้คะแนนตัวเองด้วย
อ่ะมาเชฟ
วิธีการกินจริงๆอ่ะมึงเราต้องกินแบบเป็นนี่เป็นนอมเพื่อให้รู้รสชาติของแท้ของมันจริงๆแล้วว่ามันรสชาติมันอร่อยแค่ไหนค่อยๆกินค่อยๆกิน
อ่าอ่า อ่ะค่อยๆกินไงค่อยๆกินไงอ่ะ
ดูครับผม
อืมโอ้
อ๋อกินแบบต้องไม่ใช้มือแล้ว
โอ้
อ๋อเป็นไง
อุ้ยเฮ้ยเหมือนมันซึมเข้าทุกระบบใบหน้าเลยอะ
รสชาติเข้าไปในหนังหน้าเลยโอ้โห
เออกินให้มันมันซึมซับ
เนี่ยคือการกินรสชาติที่ถูกต้อง
เอ
อ่า
อ
อยากเอาไปทำตามก็ทำตามได้ในหอพักเลยมันเพราะว่ามันแก้หม้อหุงข้าวใช่ไหมทำง่ายๆครับผม
ใครชอบคลิปนี้ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยอย่า
อ่าก็ใครอยากให้ทำเมนูอะไรก็คอมเมนต์มาได้อีกครับผมคอมเมนต์ได้เยอะไปละบ๊ายบายวู้
เออ อ่า